สุดยอดครับเสียงปรบมือหน่อย ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ ไป burnout จากคุณต้นหอมนะครับเดี๋ยวดูครับ Chain Storm เครื่องตัดหญ้า ขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้ ในแบบครับลูกหาสถานฟ้า เสียงปรบมือหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ เคยขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อทุกคนใช่ไหมครับเราขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อเนี่ยต้องเอามือไว้ที่ไหนครับเอามือจับแฮนด์ใช่ไหมครับไม่งั้นเราจะยกล้อไม่ขึ้น แต่เชื่อไหมครับว่ามีคนปล่อยมือและยกล้อได้ครับ ไม่เชื่อ เดี๋ยวดูยกล้อแล้วปล่อยมือ ยกล้อครับยกล้อยกล้อ ยกล้อ ยกล้อ อ่าแล้วปล่อยมือครับปล่อยมือ โอ้ยเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ถ้าอยากดูยาวๆต้องปรบมือหนักๆเลยครับเสียงปรบมือหน่อย โอ้ย ยอดครับน้องปาครับดูครับ ปล่อยมือแล้วพอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เอามือปล่อยครับเดี๋ยวเขาเลือกมา อะไรนะ อ๋อต้องยังไงนะ เอาว่าอะไรวางวางวางอะไรนะ อะไรนะ ปล่อยมือหมุน ยกล้อปล่อยมือแล้วหมุน ใครคิดว่าทำได้ตบมือกันแล้ว เจ้าพ่อ balance และ wheelie ในเวลาเดียวกันนะครับกับน้องปาล์มนะครับจากเบลสตาร์เตอร์ ดูครับ มือ ดูครับ โอ้ยเสียงปรบมือหน่อยแล้ว สุดยอดครับปาล์ม ดูของโหดจากสโตนกันหน่อยครับ เป็นการ burning นะครับที่พยายามรักษาการทรงตัวครับ ดูการทำงานของล้อหลังครับหนักหน่วงมากแต่ดูล้อหน้าครับนิ่งเลยครับเสียงปรบมือหน่อยเสียงปรบมือ แล้วปัดออกเป็นท่า combo เลยครับ burnout ของโซนครับเป็น circle burn นะครับแล้วจะต่อด้วยการกดเป็นเลขแปดครับ เป็นดีที่และ Chain Storm โอ้โห สามท่าคอมโบ ยกต่อเลยโอ้โห สี่ท่า สี่ท่าแล้วมึงจะกลับยังไงต้น จะกลับยังไงกลับยังไงเออทิ้งเลยครับผมดีครับเสียงปรบมือหน่อย พี่ครับอย่าลงอย่าลงอย่าลงไปครับพี่ ต่อด้วยครับวิลลี่ด้านหน้าแล้วก็เบิร์นเอาด้านหลังครับตามน้ำมันหอม ขาหนึ่งข้างนะครับท่านี้ที่สมบูรณ์ขาหนึ่งข้างต้องอยู่บนไฟหน้าของรถที่ตามหลังครับเสียงปรบมือหน่อย